โอเค วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการใช้น้ำบ่าจับคำนะครับ อันนี้เป็นคำฝุ่นที่ผมตำใน EP 1 นะครับ ถ้าทุกคนยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับ ผมก็จะเทลงไปแล้ว จากนั้นแล้วก็เทน้ำบ่า เทน้ำบ่าลงไป เทให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็จับมาเขย่านะครับ เขย่าเพื่อให้ตัวน้ำบ่านี้ไหลไปกัดตัวทองคำนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึง ต้องคน คน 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 หาอะไรก็ได้นะครับมาคน อย่างฝากระป๋อง ฝา ทำแบบที่ผมทำนี่ก็ได้ครับ คนอย่างนี้ คนไปเรื่อยๆ เลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จับกันแทบจะหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปเทใส่ผ้านะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับ ผมเทไปแล้ว ผมเทใส่ผ้าไปแล้ว จากนั้นก็บิดนะครับ บิดให้น้ำบ่ามันออกนะครับ เหลือแต่คำที่มันจับกันนะครับ จะเป็นสีขาวๆ แบบนี้นะครับ น้ำบ่ามันจะไปจับกับพวกไอ้คำฝุ่นนะ หลังจากเสร็จแล้วก็เอามาใส่ช้อนแล้วก็เผาไฟแบบนี้เลยครับ ต้องบิดให้แห้งนะครับ บิดให้น้ำปลาที่ว่ามันอยู่ในไอ้ก้อนคำที่มันจับกันเนี่ย บิดให้มันออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นมันจะกระเด็นนะครับ เวลาเราเอาไปเผาไฟ ต้องบิดให้แห้งเลยครับ จากนั้นสีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ ดูครับ สีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ เปลี่ยนสีขาวแล้วค่อยจางหายไป แล้วก็เป็นสีเหลือง หลังจากเป็นสีเหลืองแห้งปุ๊บ เราก็เอาออกมาได้ครับ เผาไปเรื่อยๆ นะครับทุกคน ใครที่ยังไม่รู้วิธีการใช้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ หรือว่าติดต่อมาได้ครับ อาจจะทำไม่ค่อยละเอียดหน่อย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองเรียบร้อย ช้อนแดงเลยครับ เผาจนช้อนแดงครับ เดี๋ยวออกไป สียังไม่ชัดนะ ตอนนี้ชัดแล้วครับ สี ว้าว สวยงามมาก